ตอนนี้ผมยืนอยู่ที่หลุม หก พาร์ สาม นะครับ ที่สนามกอล์ฟอัลไพน์ครับ พาร์ สาม ที่ยากนะครับ กรีนหลุมนี้เป็น slope สองระดับพอสมควรครับ แล้วบังเอิญวันนี้ธงมันปักล่างสุดเลยครับ แล้วอยู่ใกล้น้ำด้วยครับ ระยะถึงธงสองจริง หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง ครับ แต่ว่าตีทางลงก็เลยลดเหลือประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด นะครับ อันนี้ส่องด้วยกล้องวัด slope นะครับ ทวนลมด้วย ผมก็เลยคิดว่าผมจะตีเหล็ก ห้า ครับ ระยะน่าจะประมาณสัก หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า หลาประมาณนี้ครับ ต้องเล็งซ้ายธงไว้นิดนึงครับ ขึ้นซ้ายหน่อยเพราะว่าขวาเป็นน้ำเลยใกล้มาก เข้าธงเลยครับ โอ้ลูกนี้ลูกนี้ผมว่าระยะน่าจะใกล้ธงเลยแหละ โอ้สวยมากครับ ผมว่าน่าจะประมาณคันธงหนึ่งครับ เดี๋ยวให้ดูครับ เดี๋ยวซูมให้ดู เดี๋ยวซูมให้ดู นะครับ ลูกจะอยู่ประมาณหนึ่งกระทง เดี๋ยวไปลุ้นเบอร์ดี้กัน พัตต์เบอร์ดี้ประมาณสี่ฟุตครึ่ง ให้ลายซ้ายประมาณหนึ่งหลุม firm firm โอ้ต้อง firm